ควรรู้ กระชายขาวมีประโยชน์อย่างไร พร้อมโทษที่ต้องควรระวัง และกินอย่างไรถึงดีต่อสุขภาพ สวัสดีค่ะคุณผู้ชม ไม่พูดถึงไม่ได้แล้วนะคะสำหรับกระชายขาวหรือกระชายเหลืองที่เรารู้จักกันดี ซึ่งมีงานวิจัยเปิดเผยให้ได้ทราบกันว่า สารสกัดกระชายขาวมีฤทธิ์ช่วยต้านเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 ได้ 100% เมื่อกระชายขาวสามารถต้านเชื้อไวรัสนี้ได้ วันนี้สุดติ่งจึงไม่พลาดที่จะมาบอกถึงสรรพคุณของกระชายขาวให้ได้ทราบกัน พร้อมกับบอกวิธีการกินอย่างไรให้เกิดประโยชน์สูงสุด และโทษที่ต้องระวังจากการกินกระชายขาวให้ได้ทราบกันด้วย งั้นมาดูกันเลยค่ะ ก่อนอื่นเลยเรามาทำความรู้จักกระชายขาวหรือกระชายเหลืองกันก่อนเลยค่ะ กระชายขาวหรือกระชายเหลืองนี้ เป็นกระชายชนิดหนึ่งที่จัดอยู่ในตระกูลขิง เป็นพืชล้มลุกที่มีลักษณะเป็นเง่า เมื่อรากสะสมอาการจนได้ที่ก็จะพองตัวเป็นแง่ง มีลักษณะคล้ายนิ้วมือ และทางการแพทย์แผนโบราณ นิยมนำเง่าและรากของกระชายมาใช้ในการรักษาโรคและบำรุงร่างกาย อีกทั้งยังจัดว่าเป็นยาอายุวัฒนะด้วย ว่าแต่ประโยชน์ดีๆจากการกินกระชายขาวนี้จะดีต่อสุขภาพอย่างไรนั้น มาดูกันค่ะ 1. เง่าสำหรับเง่านั้นจะอยู่ใต้ดิน ซึ่งจะมีรสขมและเผ็ด สรรพคุณของเง่าจะใช้เป็นยารักษาริดสีดวงทวาร บำรุงโรคนกเขาไม่ขัน บำรุงกำหนัด ชูกำลัง ช่วยแก้อาการปวดท้อง ท้องอืด ท้องเฟ้อ และไม่เพียงเท่านั้น ในส่วนของเง่าจะมีสารซิเนโอเล ซึ่งมีฤทธิ์ช่วยลดการบีบตัวของลำไส้ ช่วยให้อาการปวดท้องทุเลาลงได้ และเง่าของกระชายยังมีน้ำมันหอมระเหย ที่อุดมไปด้วยวิตามินมากมาย ทั้งวิตามิน A วิตามิน B12 แคลเซียม ธาตุเหล็ก และที่สำคัญยังมีสารเคอร์คูมิน ซึ่งมีฤทธิ์ในการต้านอักเสบได้อีกด้วยค่ะ 2. เง่าและราก จะมีสรรพคุณช่วยแก้โรคบิด ช่วยขับปัสสาวะ ช่วยแก้อาการปัสสาวะพิการ ใช้รักษากลากเกลื้อน แก้อาการถ่ายเป็นมูกเลือด และที่สำคัญในส่วนของราก ซึ่งเป็นส่วนที่นิยมนำมาเป็นส่วนประกอบในเมนูอาหารที่หลากหลายเมนู และในส่วนนี้จะมีกรดคาร์บิซินิก ซึ่งจะมีฤทธิ์ในการยับยั้งการเจริญเติบโตของเชื้อโรคได้หลายชนิด รวมถึงยังมีสารต้านอนุมูลอิสระอีกมากมาย ที่มีสรรพคุณช่วยป้องกันไม่ให้สารอนุมูลอิสระมาทำลายเซลล์ในร่างกาย อันเป็นต้นเหตุของการเกิดริ้วรอย และโรคมะเร็งบางชนิดนั่นเองค่ะ 3. ใบกระชายจะมีสรรพคุณช่วยบำรุงร่างกาย บำรุงธาตุ รักษาโรคในปากและคอ แก้อาการโลหิตเป็นพิษ และช่วยถอนพิษต่างๆได้ค่ะ แล้วทีนี้มาถึงประเด็นที่สำคัญที่ว่าสารสกัดจากกระชายขาวมีส่วนช่วยรักษาโรคโควิด -19 ได้นั้นจริงหรือไม่ ซึ่งไม่นานมานี้ได้มีการเปิดเผยผลวิจัยจากมหาวิทยาลัยมหิดล พบว่าสารสกัดจากกระชายขาวมีฤทธิ์ช่วยยับยั้งเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 ได้ 100% โดยมีการกล่าวไว้ว่าสารสกัดจากกระชายขาวมีความสามารถในการลดจำนวนเซลล์ที่ติดเชื้อจาก 100% ไปถึง 0% ได้ อีกทั้งยังสามารถที่จะยับยั้งการทำงานของเซลล์ที่เพิ่มตัวไวรัส ส่งผลทำให้ไม่มีไวรัสตัวใหม่เพิ่มออกมาจากเซลล์ได้นั่นเอง และเมื่อกระชายขาวมีประสิทธิภาพในการยับยั้งการทำงานของไวรัสได้ ทีมนักวิจัยจึงมีการแนะนำในการกินกระชายขาวให้ได้ทราบกันว่า ถ้าหากต้องการกินกระชายขาวเพื่อป้องกันไวรัสโคโรนา 2019 แนะนำให้กินกระชายขาวในรูปแบบของสารสกัด เพราะกระชายขาวในรูปแบบสารสกัดสามารถที่จะกำหนดคุณภาพ และปริมาณของสารสำคัญที่อยู่ในกระชายขาวได้ อีกทั้งยังช่วยให้กินในปริมาณที่ไม่มากเกินไป แต่มีประสิทธิภาพในการยับยั้งเชื้อไวรัสได้ แล้วทีนี้มาดูโทษของการกินกระชายขาวกันบ้างดีกว่าค่ะสำหรับกระชายขาวจะมีรสร้อน ซึ่งถ้าหากกินในปริมาณที่มากเกินไป ก็จะทำให้ธาตุในร่างกายเสียความสมดุล ซึ่งนั่นก็จะส่งผลทำให้เกิดอาการข้างเคียงตามมาได้ ทั้งส่งผลให้การทำงานของตับและไตทำงานผิดปกติ หรือจะส่งผลทำให้ตับอักเสบได้ และที่สำคัญให้ระวังน้ำมันหอมระเหยของกระชายด้วย เพราะนั่นอาจจะส่งผลทำให้เกิดการระคายเคืองกระเพาะอาหารได้ค่ะ
หากท่านชื่นชอบคลิปนี้ อย่าลืมคอมเมนต์ กดไลค์ กดแชร์ และอย่าลืมกดติดตามช่องของเราด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้ลากันไปก่อน สวัสดีค่ะ